โอ้โห
ไม่เหลือ
อยู่ ต้นใหญ่นะ
ปลาช่อนใหญ่ด้วย
ต้นใหญ่นะ
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
อย่าบอกนะลุด โอ้โห
ยังมองไม่เห็นด้วยนะอู้หูย
มองไม่เห็น
นะ เปิดไฟให้ดูเลยตัวใหญ่ครับ ก่อนที่ กลัวมันจะหลุดครับ กลัวมันจะหลุด เปิดไฟให้เพื่อนดูก่อนนี่ไงไม่หลุดแล้วนะทะลุร้อยเชือกมาเลย
โอ้โหนี่ครับโอ้โห
โอ้โห
ไซส์โลครับ
ดันโลตัวนี้
โลครับ
โอ
เพื่อนเป็น้ไงครับ
กระบอกเล็กไปเลย
โอ้โห 100
ดันโลตัวนี้ครับ
ลำโลครับโอ้โห
สบายสบาย บอกเลยตัวนี้นี่
สบายครับนี่ อีกแล้วครับโอ้โห ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไม่เหลือระยะเผาขนแบบนี้
55 เซนนะเพื่อนนะ อยู่
เรายิงปลาเราไม่เปิดไฟนะมันนะว่า
เปิดไฟ
เปิดไฟคือโอกาสน้อยที่ปลามันจะไม่หนีครับส่วนมากส่องไฟเนี่ยเจอนะ แล้วก็หนีหมดโอ้โห
ได้อยู่นะ ไซส์นี้ได้อยู่นะเพื่อน ได้อยู่ในนี้ครับเข้าหัวดีครับ
เป็นไซส์นางฟ้าเนี่ยฝ่ามือเลยเนี่ยเออ
นี่
โอ้
นี่ครับ
นะปลานิลเนี่ย
นี่ดูนะครับเพื่อน
โอ้เออ
นี่ไซส์มือ
โอ้ตัวนี้มีไซส์นะ
นี่
ไซส์ฝ่ามือ
ไซส์นะครับ
เนี่ย ยิงโหดจริงวันนี้
โอ้โหสุดยอดครับวันนี้ แต่ว่าก็พลาดไปหลายแต้มเหมือนกันนะ
พลาดไปหลายแต้มนะ ยิงไม่ทันก็เยอะเลยเท่าเป็นเท่าตัวยิงไม่ทันนะเพราะว่า
ยิงไม่ทัน โอ้โหยิงที่ไม่
บางที
ปลาช่อนนี่ไหวมากเพื่อนนะ
แค่
ขึ้นปุ๊บนี่แค่ยกปืนก็วิ่งแล้วครับ
ยกปืน วิ่งแล้วขึ้นปุ๊บลงปั๊บส่องไฟปุ๊บก็ เลี้ยวเลย
กระจายแล้วครับ ถ้าเราไม่ส่องไฟในโอกาสได้ลุ้นเยอะกว่านะ ถ้าส่องไฟเจอไฟปุ๊บเนี่ยวิ่งเลยครับ
แต่ถ้ามืดมากๆจะมองไม่เห็นต้องพยายามไปเดินหาแถวๆเสาไฟ
ต้องใส่ตาดีทั้งนั้นต้องใส่ตาเหมือนโชคชัยทั้งนั้นถึงจะมองเห็น
อันไหน จัดไปฮะ
โอเคมาเพื่อนๆมาลุ้นกันต่อ โอ้โห
ทันไหม
ไม่น่าจะทันดูก่อน
ลุ้นหน่อย
ดูนะ
สองปุ๊บยิงปั๊บ ผมยังเปิดกล้องไม่ทันเนี่ย
ที่ทัน
เอาอยู่
อยู่
เอาแล้
เอาลูกดอกติดอีก
ว มาลุ้นไซส์กันหน่อย
เอาลูกดอกติดอีกครับ ดอกติด
เนี่ย
เอาลูกดอกติดครับปลากระดิ่นอยู่
ลูกดอกติดด้วยปลากระดิ้นอยู่ เอาแล้วโอ้ยโอ้ยลูกดอกติด
ปลายังอยู่
อยู่ไหม
ยังอยู่นะ ดอกครับดีครับ
โอ้โห ระยะเผาขนครับอุ้ยขาด
โอ้ ปลาเลยครับ
เรียบร้อย
ทั้งปลาทั้งลูกดอกครับ
ทั้งปลาทั้งดอกเรียบร้อยครับ
ร้อย ปลามีไซส์นะครึ่งโลได้
เดี๋ยวที่ขาดหรือหลุด ดูปลายหน่อย
ครับ ครับ
ขาดเรียบร้อย
ไปเอาดอกไม้ครับ
โอ้โห เสียดายเสียดาย
ทั้งปลาทั้งลูกดอกครับ พูดถึงไซส์นี่พอใช้ได้นะแต่มันมีจริงๆเนาะ ตะเพียน อันนี้พอใช้ได้นะ
โอ้ปลานิล
โอ้โห
หมดเป็นล้านตัว เยอะจัด
ตัวนี้มันรู้ในปลาช่อนอย่างเดียวนะเพื่อนนะ
ปลานิลนะเยอะจัด แต่ว่ามันเป็นไซส์เล็กอ่ะ เป็นล้านตัวต้องบอกงี้มันตลอดแนวตลอดคลองโห
ไซส์จัมโบ้อยู่นะแต่เพียน
ปลานิลใช่ไหม
ใช่ อยู่นะอยู่นะ
อยู่ด้วย
อยู่นะ ไซส์ใหญ่อยู่นะมีไซส์นะ
มีไซส์นะเมื่อกี้เนี่ย เห็นอยู่นะ โอ้ยดิ้นดิ้น นะเดี๋ยวรอดูกันข้างบนนะเพื่อนนะ น้ำกระจาย
นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับโอ้โหครึ่งโลนะครับเพื่อน
ใหญ่สุดแล้วของวันนี้นะ
ปลานิลของวันนี้ใหญ่สุดแล้วนะเนี่ยได้เนี่ย
นี่ ดูดิ
มือเล็กไปเลยนะครับ
มือเล็กไปเลย ให้ดูนะ
นี่ดูครับเพื่อน
โอ้
นี่นะครับ นี่ขนาดมีถุงมือนะ
ยตัวใหญ่มาก
ใหญ่นะครับ
เฮ้ย
ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ยิงดอนนะ
โดนไหมครับ
ตัวไม่ค่อยใหญ่ยิงดอนยิงดอนครับตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่มากครับ
โดนนะ
โดนครับตัวที่เป็น
ตัวไม่ค่อยใหญ่ละ
ตัวที่เป็นครึ่งโลได้ขึ้นไม่ได้
เช็คหน่อย
ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะเพื่อนนะตัวเมื่อกี้เนี่ยครึ่งโลกว่านะเพื่อนนะ
โอ้ย
ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ครับ
นี่ใหญ่แล้วนะเนี่ยฝ่ามือนะ
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่เมื่อกี้นี่ใหญ่กว่านี้เยอะแล้วครับ
เจอตัวใหญ่กว่านี้นะ
ยิงเมื่อกี้หลุดไปตัวนึงเกือบไซโลนึงได้นะ
ยิงแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ล่วงน้ำครับ
หลุด
ใหญ่กว่าตัวนี้
ใหญ่นี่เยอะเลย
เนี่ย โชว์ไซส์หน่อย
คนละนี้กันเลยครับดู
นะ
โอ้ยจริงๆนะครับมันจะไอ้ลูก
เจอปลาช่อนนั้นด้วยนะ
ใหญ่นะ
ขึ้นสายก่อน ทันไหม เสียงดังฟังชัด
ครับตัวใหญ่เลย แต่นี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะตัวนี้
มาลุ้นไซส์ครับเพื่อน
ช่อนใหญ่อยู่นะ
นี่
ปลามีแต่ สายนะเพื่อน
จัดปลานิลมาแทนโอ้
จับอันนี้มาแถมนะเพื่อนๆอันนี้คือว่าแรงเล็กอยู่นะ เมื่อกี้นี่เห็นตัวแบบเป้งเป้งทั้งนั้นเลยนะ
ไม่เล็กไงไซส์นี้
ปลามีแต่ไซส์จัมโบ้จัมโบ้
โอ้โหดูไซส์
มีแต่ไซส์จัมโบ้จัมโบ้เนี่ยเพื่อน
โอ้ ย
หยิบทีขนาดใส่ถุงมือยังเอง
โอ้ย ครึ่งโลกว่าเนี่ยแบบนี้เนี่ย
มีแต่ไซส์ใหญ่ๆหนึ่งเพื่อนนะ
เอ้ย
มีแต่ไซส์แบบเป้งๆเลย
เป็นครึ่งโลเนี่ยตัวเนี่ย2 ตัวโลเลยสบาย
สองตัวโลสบายครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆ
ดู กระบอก ลุ้นหน่อย อยู่ไหม โอ้โหอยู่ด้วย
ครับ
อย่าบอกนะมาไซส์ครึ่งโลเองนะ ของจริงนะเนี่ยฮะ 2 ตัวโลนะเนี่ย
ปลามีแต่ปลาใหญ่นี่ครับ
เนี่ย
ปลาครับ โอ้โหตัวนี้ใหญ่ครับ
โอ้ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับ
ตัวนี้ไม่ใหญ่นะเพื่อน ตัวนี้ไม่ใหญ่แต่ว่า
ตัวนี้ 4 นิ้วอ้วนๆ
ทีนี้
ยิงไปแล้วครับ ไปไม่ทันนะ วิ่งอย่างไวท่านโชคชัยวิ่งก่อน <laughs> รถมา ไงมาไหม
ไซส์ใหญ่ๆนะเพื่อน โอ้ไซส์ใหญ่ๆนะเพื่อน
โอ้โห
มีแต่ไซส์จัมโบ้จัมโบ้นะขึ้นเต็ม
นี่เนี่ย 2 ตัวโลนะเนี่ย
สองตัวขึ้นจะเต็มไปหมดนะเพื่อน
โอ้โหตัวเบลิ่ม
ตัวเบลเริ่มครับ นี่ดูโอ้
ดูวางกระบอกหน่อยโชว์กระบอกหน่อย
โห นี่นะ
เสียงดังฟังชัด
ไซส์อ้วนครับ โอ้โหคืนนี้ดีนะพี่เลิก
มันรุ่นไซส์กันครับ
โอ้โห โอ้โห
ติดกระยามาด้วย
ปลาตัวนี้หมด
หนักเลยทีนี้ อ๋อตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ตัวนี้ไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่เล็งตัวใหญ่แล้วไปโดนตัวเล็กว่ะ
ตัวเล็ก